ที่ประชุมท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้รับทราบรายงานว่าณตอนนี้นะครับก็ชุดข้อมูลของกทมที่เข้ามาเนี่ยก็มีหลากหลายแล้วก็ได้รับทราบนะครับว่าตอนนี้ มีการตรวจพบนะครับผู้ที่ติดเชื้ออยู่จำนวนมากอยู่ที่ทางแคมป์คนงานที่ทางหลักสี่นะครับแล้วก็มีคนงานสิบห้ารายที่ตอนนี้ได้รับทราบว่าได้ตรวจพบว่ามี ผลของการเจอเชื้อสายพันธุ์อินเดียหรือ บี หนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ดจุดสอง นะครับสิบห้ารายนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของทาง โรงพยาบาลอย่างดีนะครับแล้วก็ มีการลงส่งทีมสอบสวนโรคลงไปเพื่อที่จะดูแล ในเรื่องของการควบคุมป้องกันการติดเชื้อต่อไปนะครับซึ่งกลับเรียนว่าเรื่องของสายพันธุ์อินเดียก็เป็นเรื่องที่ ทำให้เกิดการแพร่ระบาดขึ้นมาได้จำนวนมากๆนะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน ตอนนี้ก็มีการรายงานอยู่ในหลายประเทศนะครับของเราเองก็เริ่มมีเข้ามาซึ่งตอนนี้ในการเจาะลงข้อมูลรายละเอียดเดี๋ยวทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือกรมอธิบดีกรมควบคุมโรคจะได้ให้ข่าวเชิงลึกต่อไปนะครับวันนี้ผมขออนุญาตได้นำเรียนว่าสถานการณ์ต่างๆนี้นายกท่านรับทราบแล้วก็กำชับให้กับทาง กระทรวงสาธารณสุขได้ทำการหน้าที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ ในเรื่องนี้นะครับเกี่ยวข้องกับทางกรุงเทพมหานครนะครับท่านก็ได้เสริมเติมต่อในเรื่องนี้แล้วก็เป็นข้อ พิจารณาข้อข้อมติของทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่า เนื่องจากสถานการณ์ของกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นการเฉพาะเป็นพื้นที่ที่มีความซับซ้อนเพราะฉะนั้นท่านได้มอบให้ทางศูนย์บูรณาการ แก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงการแต่งตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจเพื่อบูรณาการและแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขในศูนย์โควิด สิบเก้า นี้ให้ได้ร่วมมือกันทำงานนะครับกับทางทุกภาคส่วนทั้งกรุงเทพมหานครกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับให้ร่วมมือกันให้มีการจุดเน้นนะครับ ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งคือให้มีการตรวจ สภาวะสุขอนามัยของค่ายที่พักคนงานที่ยังไม่มีการติดเชื้อให้มีการควบคุมไม่ให้มีการเดินทางข้ามเขตระหว่างค่ายที่พักคนงาน สองคือการจัดระเบียบตลาดนัดร้านค้าในชุมชนสามให้ดูแลเรื่อง